สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dead four Return นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้ก็จะเป็นเกมเอาตัวรอดจากซอมบี้นั่นเองนะครับชื่อเก่าก็คือ Project GAIA เนาะณตอนนี้เขาพัฒนาเป็นเวอร์ชั่นใหม่อีกแล้วนะครับเปลี่ยนชื่อจาก Project GAIA เป็นในส่วนของตัว Dead four Return นะครับแล้วก็รูปแบบการเปิดตัวก็จะเปลี่ยนไปเนาะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะผู้ชมครับตัวเกมยังเป็นแค่ Alpha Test นะครับยังไม่ได้เปิดให้บริการตัวเต็มแต่อย่างใดนะครับ test หลายรอบนะเปลี่ยนชื่อเกมหลายรอบเหมือนกันนะครับ นี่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 โอเค อันนี้การยิงนะครับ เหมือนมันมันแปลกๆไหมครับท่านผู้ชม <laughs> มันแปลกๆในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ในส่วนของการยิงแบบนี้เนาะเนี่ย อันนี้ยิงด้วยปืนพกนะครับ เหมือนคนแขนไม่มีแรงหรือว่า หรือว่าแขนเราป่วยอยู่วะ <laughs> แต่ว่าเวลาที่เราใช้พวกปืนกลอะไรแบบเนี้ย เออ แบบเนี้ยผมว่ามันเข้าท่านะ แต่ปืนพกมันถือแปลกๆไหม หรือผมคิดเอง ตัวกราฟิกก็ขึ้นอยู่กับสเปคมือถือของแต่ละท่านเลยนะครับ มันอลังการงานสร้าง ส่วนการซูมก็จะเป็นแบบนี้นะ มาในมุมมองบุคคลที่สามเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม นี่เสียงปืนแบบ แน่นดีนะ นี่โอเค แล้วก็สามารถกระโดดข้ามกำแพง แบบนี้ได้เลยท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม เรากระโดดข้ามมาแล้วก็โดดกลับเพื่ออะไรไม่รู้ <laughs> แล้วก็โดดข้ามไป แล้วก็นี่ครับ ลองยิงกันดูนะ เขาให้จัดการอ่าพวกซอมบี้เหล่านี้นะครับ ซอมบี้เถื่อนเหล่านี้นั่นเองนี่ อือหือมันจะล้อมเราครับท่านผู้ชม มันจะล้อมเรา โอ้ว้าวว้าวว้าว นี่ซอมบี้ก็มีเยอะนะ จริงๆ ถ้าเล็งน่าจะยิงง่ายกว่านะ เอาแบบ โหดจัดๆไปเลยอะไรแบบนี้ <laughs> นี่ โอ้โห สุดจัดนะครับ เราก็ เล็งไปแบบนี้ได้เลยเนาะอันนี้ดูดิกราฟิกถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเวลาหันเข้าตัวมันก็จะมืดเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยมันสว่างด้วยไฟฉายนั่นเองนะครับ เราจะเข้าไปข้างใน ต้องกดตรงนี้ใช่ไหม โอเค กดเปิดประตูแบบนี้เลย เราเข้ามาเก็บข้อมูลหรืออะไรเอ่ย กดเก็บของ เปิดประตูครับผม นี่ อันนี้มันจะเป็นช่วง tutorial เฉยๆนะครับ ช่วง prologue ของเกมหรืออะไรแบบนี้หลายๆเกมชอบทำกันเนาะ โอเคครับผมมาต่อกันเลยนะ ส่วนตัวเนื้อเรื่องในโหมดแคมเปญยังเหมือนเดิมนะครับ ก็เริ่มจากฉากตัวแรกเหมือนเดิมเนาะ ใครที่เคยได้ดูในส่วนของตัวเกม Project GAIA ไปแล้วนะครับ ตัวเกมจะเหมือนเดิมเนาะ ในช่วงแรกนั่นเองนะครับ แต่เหมือนเพิ่มระบบไฟฉายมามั้งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ แต่มันจะมาฉายอะไรตอนกลางวันวะ <laughs> เออ นี่ขนาดมือถือเอ่อสเปคแรงนะครับ มันยังมีอาการกระตุกให้เห็นเป็นระยะระยะนะครับ แต่ว่าเราเห็นตัวกราฟิกที่พัฒนาดูดียิ่งขึ้นกว่าเวอร์ชันก่อนๆนะครับ เห็นที่ตัวละครผมไหมครับ เลือดอาบเลย เออ เมื่อกี้เหมือนเลือดอาบเลยใช่ไหม มันเป็นเอฟเฟกต์ที่เราได้รับหลังจากที่เรายิงในส่วนของตัวพวกซอมบี้ต่างๆนั่นเองนะผู้ชมครับ นี่แล้วก็ตัว quest ขึ้นมาด้านซ้ายมือค่อนข้างแบบชัดเจนอยู่นะ โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีอาการกระตุกเป็นระยะระยะเหมือนเดิมนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ เนี่ยอันนี้มีไฟฉายขึ้นมาด้วยนะครับคือก่อนหน้านี้รู้สึกจะไม่มีนะมันคลับคล้ายคลับคาครับเคยเล่นเกมนี้ประมาณสักสองสามรอบแล้ว เอออย่าลืมไป reload กระสุนก่อนนะครับแล้วก็ไปทำภารกิจต่างๆนะครับน่าจะยังจำภารกิจพวกนี้กันได้เนาะ ไม่ไหวก็ใช้ในส่วนของตัวเลือดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเอาให้เต็มๆไปเลยแล้วเราก็เก็บ อ่าเรายังเก็บได้อีกสี่นะครับ reload ข้างล่างได้เลย ปืนเหมือนเดิมนะครับเขาให้เรามาสองกระบอกเนาะแล้วก็จะมี cutscene เวลาที่ซอมบี้นี่เนี่ยเนี่ย cutscene ยังกระตุกเลยท่านผู้ชม คืออย่างที่บอกไปนะตัวเกมมันเป็นเวอร์ชัน Alpha Test นะครับมันจะค่อนข้างมี bug พอสมควรเลยเพราะว่าเหมือนเขาปล่อยมาทดสอบเพื่อจะหา bug นั่นเองนะครับใครที่จะเล่นในเวอร์ชันนี้นะครับก็ต้องอรับปัญหาตรงนี้ให้ได้เนาะผมก็บอกเกือบทุกคลิปนะครับในช่วง Alpha Test นะว่าเกมมันมี bug นะถ้าไม่รีบก็รอเวอร์ชันเต็มนะเวอร์ชันเต็มก็มีนะครับแต่เพียงแต่ตัวเกมมันสมบูรณ์กว่าเท่านั้นเอง เนี่ยดูดิโอ้โห โอ้โหซอมบี้ มากันเพียบเลยนะผู้ชมมากันเพียบเลย แน่นอนนะครับเหมือนเดิมนะครับยิงถังแก๊สระเบิด ตูมหายไปครึ่งหนึ่ง <laughs> ยังโหดร้ายเหมือนเดิมเลย จริงๆเราเร่งไปทำภารกิจได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เออเราขึ้นไปทำภารกิจได้เลยไหมหรือว่าเราต้องอ่ากำจัดพวกซอมบี้ให้หมดก่อน น่าจะยังขึ้นไม่ได้ครับล่อขึ้นมาเลย แล้วก็ยิงมันทีเดียวเลยอัดมันแบบนี้ท่านผู้ชมครับมันจะได้มารวมตัวกัน นี่ เฮ้ย อัดเข้าไป ยิงอัดเข้าไป <laughs> ยิงอัดกันเข้าไปท่านผู้ชมดูดิโอ้โห เราใกล้แล้วนะครับกดพยาบาลหน่อยพ่อหนุ่ม พยาบาลหน่อยพ่อหนุ่มโอเค เดี๋ยวก็ช่วยเขาได้แล้วนะครับนี่ เห็นไหมคือถ้าสมมติว่าเปิดตัวเต็มค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับในส่วนของตัว เกมนี้นั่นเอง นี่ท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูการต่อสู้ระหว่างผมกับบอสสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับดูที่โอ้โห แหมเกมซอมบี้เดี๋ยวนี้นะครับบอสแม่งติดปงติดปืนติดอะไรแบบนี้แบบค่อนข้างแบบ แจ่มเลยนะครับนะดูดิ <laughs> โอ้แม่เจ้าอันนี้เกมมือถือนะครับมือถือค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวเกมเวอร์ชันนี้นะครับ เดี๋ยวลองโอ้ซอมบี้มาเต็มเลยว่ะเราจะล่อบอสมา ตรงนี้ก็ไม่ได้เนาะ ยิงเข้าไหมเนี่ย อือหือ ปืนแบบโอ้โหยิงโคตรสะใจเลยบอสยิงเราโคตรสะใจเลยท่านผู้ชม เลือดอาบอะท่านผู้ชมดูดิ เราก็เลือดอาบเหมือนกันนะซอมบี้โคตรเยอะเลยเอาเป็นว่าก็ดูบรรยากาศ gameplay กันไปประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับผมหลังจากที่ชมบรรยากาศตัวเกมมันเป็นแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าล็อบบี้เนาะเหมือนจะเจอผู้เล่นอื่นๆด้วยนะครับอันนี้ใช่ผู้เล่นอื่นปะ น่าจะใช่นะครับแต่ว่า แต่พูดคุยอะไรกันไม่ได้เลย เนาะอ่านี่อันนี้จะเป็นล็อบบี้นะครับมีห้องต่างๆด้วยนะครับทำมาค่อนข้างดีนะ อ่าตัวเกมมีโหมดอะไรบ้างนะครับโหมดการเล่นนะครับจะอยู่ด้านขวามือตรงนี้ตรง Play นะครับมีแคมเปญนะครับที่เป็นโหมดในเรื่องที่ผมเข้าไปเล่นเนาะเดี๋ยวมันจะมีปลดล็อกเพิ่มเติมอีกนะครับผม อ่าแล้วก็มีโหมดที่เป็น mission นะครับ mission เราสามารถเข้าไปเล่นได้เนาะมี Easy Normal Hard นะครับเราเล่นผ่านอ่าในส่วนของตัว Easy ก็จะไปเล่น Normal แล้วก็ไปเล่น Hard อะไรแบบนี้ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็จะเป็นโหมด เก็บคะแนนอะไรแบบนี้นะครับเนาะชิงเงินรางวัลอะไรพวกนี้แหละนะครับ ตัวเกมนี้ถามว่าเล่นกับเพื่อนได้ไหมนะครับจริงๆตัวเนี้ยมันสามารถ matching กับผู้เล่นอื่นได้ เนาะเรากด match ปุ๊บอะไรแบบนี้มันก็จะส่งไปที่ผู้เล่นอื่นนะครับเกมนี้นะครับมันมีระบบการ invite เพื่อนด้วยนะครับให้เรากดด้านขวาล่างตัวนี้นะครับแล้วก็ ทำการ add เพื่อนตรงนี้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไป add นะครับให้เอา ไอ ดี player ด้านซ้ายมือตรงนี้มาให้เพื่อนนะครับแล้วก็เข้ามาในนี้ เนาะจะ invite ก็กด invite แล้วก็ใส่เลข ไอ ดี เพื่อนนะครับแล้วก็กด invite ไปเลย นะครับสำหรับในส่วนของการเชิญเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับคร่าวๆนะเออยังไม่ได้ลงลึกมากนักนะผมไม่มีผู้เล่นที่จะ test ด้วยนะมือถือมีเครื่องเดียวนะที่เล่นเกมนี้ได้นั่นเองนะครับส่วนโหมดอื่นๆโหมด rank โหมดอะไรพวกนี้โหมด shop อะไรยังไม่มานะ ตัวเกมมีอะไรอีกนะครับมี agent นะครับก็คือมีตัวละครทั้งหมดสี่ตัวนะครับตัวละครแต่ละตัวก็จะมีในส่วนของตัว skill ที่แตกต่างกันไปเนาะพวก passive skill skill ต่างๆอะไรแบบนี้นะครับเนี่ย มีทั้งหมดสี่ตัวนะตอนนี้นะครับแต่ว่ามันจะปลดล็อกตามเลเวลนะอันนี้เลเวลสิบนะครับอันนี้เลเวลแปดอันนี้ น่าจะเป็นตัวที่เราเลือกนะครับตอนแรกเนาะผู้ชายกับผู้หญิง แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกสองตัวที่เราปลดล็อกนั่นเองนะครับผม ก็คร่าวๆนะจะมีประมาณนี้สุดท้ายนะครับก่อนที่จากกันไปนะครับมาที่ขีดสามขีดมันตั้งค่ากราฟิกนะครับที่ฟันเฟืองเนาะแล้วก็กดเมนูที่สามนะครับด้านล่าง แล้วก็ด้านบนเลยนะครับมีให้เลือกตั้งแต่ low medium high แล้วก็ปรับเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยลองเซตดูเนาะมี frame rate ให้ปรับด้วยนะครับมีอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ด้วยนะครับลองเปิดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่กระตุกนะครับ <laughs> มัน optimize มาไม่ดีอ่ะผมใช้ Snapdragon แปดแปดแปดนะครับมือถือที่ใช้อยู่เนาะมันก็เออยังไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่เลย ส่วนถ้ามีคนถามเรื่อง gyroscope อะไรแบบนี้มีไหมมีนะครับนี่เราสามารถมาเปิดได้ที่เมนูที่สองนะครับที่เป็นรูปจอยเกมเนาะ เออสามารถมาเปิดตรงนี้ได้เลย นะครับก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม